สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่กรอบสี่เหลี่ยมให้กับข้อความด้วยโปรแกรม Photoshop กันนะคะ ขั้นตอนแรกเปิดภาพที่เราต้องการแก้ไข และสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ใช้เครื่องมือ Rectangle Tool ลากสี่เหลี่ยมตามขนาดที่เราต้องการ จากนั้นในเมนู Fill ให้เลือกเป็นไม่เติมสี และเลือกเส้นขอบเป็นสีขาวหรือเป็นสีที่เราต้องการ เลือกรูปแบบเส้นกรอบให้เป็นเส้นตรง และปรับขนาดเส้นตามที่เราต้องการค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราเลือกขนาดที่3 point ค่ะ จากนั้นให้สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา และใช้เครื่องมือ Horizontal Type Tool ใส่ข้อความ ปรับขนาดและจัดวางตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ คลิกเลือก layer สี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือ Rectangular Marquee Tool ลากคลุมบริเวณกรอบสี่เหลี่ยมที่เราต้องการลบออก จากนั้นเลือกเครื่องมือยางลบ เอามาลบกรอบสี่เหลี่ยมในเส้นประ และใส่ข้อความตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามมากขึ้น เรียบร้อยแล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการให้เราทำคลิปอะไรอีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ